สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่ใส่งอกงามนะคะ ลงไปนะคะ คือเล่าประวัติเจ้าตัวนี้ก่อนนะคะเสน่ห์จันทร์ต้นนี้เนาะ ก่อนหน้านี้นะคะ อยู่ในกระถางแค่ประมาณ8นิ้วนะคะ กระถาง ดำพลาสติกดำธรรมดานะคะ แต่ว่าเราได้มาเปลี่ยนนะคะ กระถาง เนื่องจากว่ากระถางตอนแรกที่ซื้อมานะคะ เป็นเหมือนเป็นใบก้ามปูนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะคะ แล้วมันค่อนข้างที่จะแฉะนะคะ แล้วรากเน่ามารอบหนึ่ง ก็เลยจัดการตัดแต่งรากใหม่นะคะ แล้วมาใส่กระถาง ประมาณ8นิ้วไว้นะคะ ในนั้นก็จะมีหินภูเขาไฟ vermiculite นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ลาวาแดงประมาณนั้น อยู่จนรากออกนะคะ แล้วก็เริ่มเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ ให้มันใหญ่ขึ้นโดยการใช้กระถางดินเผา น่าจะประมาณ12นิ้วนะคะ เป็นแบบสูงแบบนี้ วัสดุปลูกในนี้นะคะ มี ถ่านนะคะ รอง ประมาณนี้ก่อนนะคะ ถ่าน แล้วในนั้นก็จะมีหินภูเขาไฟ ลาวาแดง vermiculite นะคะ อยู่ในนี้หมด จริงๆแล้วเราจะขอเล่าบอกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรานะคะรู้ว่าประกายเรารู้ว่าเสน่ห์จันทร์ตัวนี้นะคะ มีตุ่มหน่อตาหน่อออกมานิดนึง เมื่อนานมาแล้วว่าประมาณ2เดือน2เดือนกว่าๆแต่มันไม่ออกสักที มันเน่าไปก่อนนะคะ ก็คือรากเน่าไปก่อน เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาเขา ออกมาที่อยู่กระถาง8นิ้วเนาะ แล้วก็เลี้ยงใหม่เพื่อสร้างราก พอรากมันออกมาดีแล้ว เราก็เช็คดูตอนที่เรารื้อนะคะ ก็คือยังไม่มีต้นนี้ออกมานะ เราเห็นตุ่มตาแต่มันไม่แทงต้นนะคะ ทุกคน พอเปลี่ยนวัสดุปลูก เปลี่ยนกระถางทั้งผลิตภัณฑ์นะคะ ของ Sky Plant เนาะ แล้วก็งอกงามนะคะ ที่เราเพิ่งทำคลิปไป ทุกคนมัน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันก็งอกขึ้นมานะคะ คือตามันแทงขึ้น เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นจากตัวไหนบ้าง รู้แค่ว่าที่ทำมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะ แล้วก็บำรุงเขาไปเพิ่มนะคะทำให้เสน่ห์จันทร์แทงออกมานะคะ รดน้ำถามว่ารดบ่อยไหมนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้รดบ่อยเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่า ค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งเลยนะคะ เราก็สามารถรดน้ำได้ บ่อยขึ้นก็คืออาจจะเป็นทุกวันได้แต่ถ้าวัสดุปลูกของเพื่อนๆนะคะเป็นดินซะเยอะหรือว่าแน่นนะคะก็คือ สามารถเอานิ้วนะคะจิ้มลงไปก่อนได้นะคะว่ามันยังแฉะอยู่ไหมชื้นอยู่ไหมถ้ายังแฉะอยู่ก็ไม่ต้องรดนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ชอบแบบว่าความแฉะขนาดนั้นนะมันรากเน่าได้นะคะ วันนี้ก็เหมือนมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะว่าที่ลองทำมานะคะการที่ต้นไม้นะคะเขาพร้อมที่จะย้ายกระถาง เราก็ควรย้ายเขานะคะถ้าเราไม่ย้ายเขาอ่ะเขาก็จะแกรนนะคะแล้วก็ไม่ออกลูกออกหลานนะคะแล้วที่สำคัญคือการย้ายกระถางแล้วเราก็จะต้องบำรุงเขานะคะไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์บำรุงต้นไม้ต่างๆนะคะไม่ปล่อยปละละเลยเขาไม่ทิ้งไว้เฉยๆนะคะเพราะการทิ้งไว้เฉยๆมันทำให้ ต้นไม้เรา เจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะก็จะทำให้เขา มีลูกมีหลานช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะคะนี่ก็มาแชร์ประสบการณ์จริงๆโดยตรงเลยนะคะสำหรับเจ้าเสน่ห์จันทร์ต้นนี้ว่า มัน Amazing มากที่มันมีหน่อแทงออกมานะคะ นี่นะคะถ้าต้นไม้ของเพื่อนๆเต็มกระถางแล้วนะคะคือใหญ่เกินกระถางแล้วเราก็ควรที่จะเปลี่ยนกระถางของเขานะคะให้มันพอดีกับต้นแล้วก็อย่าลืมบำรุงด้วยอย่างตัวนี้ ตอนแรกอยู่ในกระถางที่ เล็กกว่านี้มั้งเนาะหรือว่าใหญ่กว่านี้
พอๆกันแค่เป็นดิน
พอกันนะคะแต่ว่าเนี่ย เรามาเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาโปร่งขึ้นเพราะเมื่อก่อนมันเป็นดินล้วนเลยเนาะแล้วมันแน่นมากนะคะเราก็เลยเปลี่ยนวัสดุปลูกให้โปร่งขึ้นแล้วเราก็ใส่ผลิตภัณฑ์ อย่างทั้งงอกงามนะคะ ลงไปนะคะพวกนี้ก็เป็นงอกงามทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็งอกงามนะคะ ถามเราว่าเป็นยังไงเราว่ามันก็โอเคอะแทงใบได้ไวขึ้นนะคะ มีนี้ด้วยค่ะ ตัว ที่ชำไม้ นี่นะคะที่ชำเอาไว้ แฮปปี้ดีนะคะดูรากนะคะเดี๋ยวให้ดู นี่นะคะที่ชำ รากก็ออกมาดีนะคะ นี่นะคะโอเคที่เราทำกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูอีกอันไหนอีกนะ นี่ก็เหมือนกันนะคะอัญมณี3สีที่ซีดๆนะคะที่เราก็ฉีดบำรุงเข้าไปนะคะสภาพก็ดูโอเคดีนะคะ ก็ยังโอเคดีเดี๋ยวเราดูกันต่อไปยาวๆนะว่าเป็นยังไงอันนี้นะคะเราก็เอามาใส่กับพวกโคโลด้วยนะคะเนี่ยค่ะใส่ตอนเพาะนะคะนี่ก็อยู่ได้นะคะอันนี้คือโคโลที่มันเป็นเพาะเมล็ดนะคะ ก็ใส่แล้วก็อยู่ได้โอเคดีนะคะนี่ นะ นี่ อยู่ได้ค่ะโอเคไม่ส่งผลกระทบต่อ ไม้ที่มันเพิ่งชำนะคะไม่มีปัญหาเลยถือว่าดีค่ะสำหรับงอกงามนะคะ พวกนี้ก็ไปก็ใส่เขาเรียกว่าไฟก็ใส่งอกงามไปทั้งหมดเลยนะคะดู นี่นะคะก็ใส่งอกงามนะก็โอเคดีนะคะทุกคน พามาดูกัน อย่างที่บอกว่าไม่เคยบำรุงต้นไม้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนครั้งแรกแหละที่เริ่มมาบำรุงนะ ผ่านไป1อาทิตย์ถือว่าโอเคนะคะ ใส่ทุกอันเลยนะคะทั้งงอกงามแล้วก็ของ Sky Plants นะคะ อันนี้โดนช้ำไปหน่อย พาดูต้นไม้ก่อนตัวนี้คือฟิโลมะละกอทองนะคะ เขาไม่ค่อยชอบ น้ำสักเท่าไหร่นะคะถ้าวัสดุปลูกโปร่งหน่อยนะคะเขาจะไม่ช้ำนะคะ ต้องโปร่งๆหน่อยนะคะอาจจะใส่หินนะคะเยอะขึ้นนะคะทุกคนเพราะว่าเราเคยใช้มะพร้าวสับเยอะไปหน่อยนะคะ มันก็แห้งไปเลยมันก็แบบละลายหายไปเลยนะคะ แล้วก็นี้พวก เสน่ห์จันแดงนะคะอันนี้พาชมนะคะ ทุกคนคะอันนี้มันเป็นแบบว่าเหมือนไม้สะสมเนาะไม้ที่เลี้ยงอยู่ในบ้านนะคะ ไม่ใช่ร้านต้นไม้หรืออะไรนะคะไม่เคยมีร้านต้นไม้ไม่มีหน้าร้านนะคะเป็นแบบไม้อยู่ที่บ้านในครอบครัวกันประมาณนี้นะคะ
เราเป็นนักสะสมถ้ามี
เราเป็นนักสะสมถ้ามีเราถึงแบ่งนะหรือว่า
ถ้าใครอยาก
ถ้าไม่ได้บอกว่าแบ่งก็มาถามได้นะคะแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ขายออกไปนะคะ เวลาไปทำคอนเทนต์ใครก็ชอบซื้อกลับมานะคะ ซื้อมาราคาเต็มๆเนี่ยแหละนะ โอเคไปก่อนค่ะพามาชมต้นไม้เรื่อยๆไปนะคะใครสนใจต้นไหนก็ลองแคปมานะคะแล้วก็ <laughs> ลองมาถามว่ามีหรือเปล่านะคะ ถ้ามีเราก็จะแบ่งให้นะ นี่พวกหน้าวัวนะคะ หน้าวัวไฟก็ใส่นะไฟก็ใส่ไอ้งอกงามลงไปนะคะดูนะคะเนี่ยอันนั้นก็ใส่งอกงามลงไปนะคะดูใบใหญ่เลยนะคะ งอกงาม นะคะทุกคนมาอัปเดตกันค่ะ ส่วนนี้ก็เนี่ยค่ะ เอสเคลิโตใช่ไหมคะฮันเอสเคลิโตนะคะนี่ก็ใส่งอกงามนะคะอย่างที่บอกว่าเราจะใส่งอกงามนะ